ญี่ปุ่นจะเป็นระบบแบบระบบระบบร้านเป็นร้านเล็กๆ แต่พอมึงเดินเข้าไปอ่ะเป็นเคาน์เตอร์ ไม่เห็นมีคนเลย แต่พอเราเดินเข้าไปปุ๊บหน้าร้านจะมีกระดิ่งเวลาเปิดประตูของญี่ปุ่นมันจะกริ๊งกริ๊งเปิดประตูปึ้ง ผู้ชาย ห้าหก คนผุดขึ้นมาจากเคาน์เตอร์เจมาเซ่ไฮ
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย แล้วเราก็เลือกเลยว่าคนนี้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 อย่างเนี้ยแต่ญี่ปุ่นอ่ะมันจะเป็นแบบเขาเป็นแฟน
เออ
feel แฟน
อย่างนี้
อย่างนี้จับมือหอมเล่นปุ๊บพอหมดชั่วโมงปุ๊บอย่างนี้เลย
เออ มา shot feel กูอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่อยากได้ไหมอยากจับมือสมมุติเราจะจับมือเขาแบบโอ้ no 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 time out ต้องจ่ายต่อแล้ว
โอ้ไม่ละมุนเหมือนเกาหลีอ๋อ
ญี่ปุ่นเขา เกาหลีอ่ะเกินนิดเกินหน่อยได้แต่สรุปอ่ะเกาหลีกลายเป็นแพงกว่าไงเพราะพอมันนิดมันหน่อยได้กูก็หน่อยไปเลย
ได้ อ๋อ
<laughs> กูก็หน่อยไปใหญ่เลย
เงินเท่านั้นที่น้อง everything อย่างนี้เลย
เออเออมันมันมันแล้วแต่ประเทศอย่างของฝรั่งอย่างเงี้ยอย่างของยุโรปอย่างของอเมริกาอย่างเงี้ย
วายนี่ไปมากี่ที่คะเนี่ย
ก็จะ สิงคโปร์ก็จะเป็นอีกแบบนึง
นี่เริ่มมาทีละประเทศแล้วมึงกูว่าไปมาหมดแล้ว
มึงสิงสิงคโปร์เป็นอะไรที่แบบมันมันน่ารักแต่ว่ามันงงอ่ะ
ยังไงคะน่ารักแต่งง
host ทุกคนต้องร้องเพลงไม่ว่าคุณจะร้องเพลงได้หรือไม่ได้ host ทุกคนน่ะจะยืนเนี่ยสิงคโปร์น่ะเขาจะยืนกันอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
สี่ห้าคนปุ๊บแล้วต่อแถวยาวๆเราก็อยู่หน้าเวทีสมมติเราเป็นลูกค้า host คนแรกก็จะออกมาแบบ
ค่ะ อ่าอ่า
ชิงจองจองจางไม่ต้องร้องเพราะ
อ่า
แต่จะมีอีมาม่าข้างหน้า
อ่า
คอยถือมาลัยมาลัยร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญสามร้อย
อันนี้ feel ต่างจากไปดูลิเกตรงไหนคะมีคลองมาลัย
ใช่ เหมือนกันเลย แล้วพออีนี่มาแบบว่าโอ้เป็น handsome นะ handsome นะอยู่วันเป๊เป๊เป๊
เออ
one hundred one hundred พอเราโอเคเขาก็จะให้เราอันเนี้ยไปของ
อ๋อ
ของสิงคโปร์จะเป็น feel นี้มึงก็จะได้นั่งดื่มเหล้าด้วยกันน่ะมาลัยหมดไปแล้วปากของตลาด
ยุโรปต่างจากเอเชียยังไงคะถ้าเป็นบาร์โฮส
ไซส์หมายถึงตัวเขาอะ
อะไรใส่คะ
ไซส์
อ๋อไซส์โอ้ใหญ่อยู่ใหญ่มากไหมยุโรปเท่าไหร่
ตัว ตัวเขาใหญ่กว่าฉันทั้งหมด
ไม่ใช่ตัวอย่างอื่น
มึงยุโรปอะมันจะไม่ได้เป็น feel นั่งกินเหล้ามันจะเป็น feel แบบ dance เขาจะอยู่บนเวทีกันสี่ห้าคน
ไม่เห็นภาพค่ะสูขอสาธิตหน่อย
อ่ะสมมติว่าเขาอยู่บนเวที อยู่เขาอยู่บนเวที
อ่า อ่า
ไม่ใช่มานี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 ่
ไม่ใช่ใช่
ใช่มานี่อ่ะเต้นยั่วปุ๊บเต้นยั่วเออเราจะมองเสร็จปุ๊บแล้วเราก็บอกว่าเปลี่ยนร้านไหมอย่างเงี้ย
อ่ะ โอ้เต้นอะไรมึงอย่างกับลำกงเต็กอีกใจ
อ่ะพอเราชอบเขาปุ๊บมันจะมีห้องลับๆห้องห้องซอยแบบเป็นล็อกหนึ่ง
อ่ะ
ล็อกสองล็อกสามแล้วเป็นเก้าอี้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
สมมติว่า you ชอบคนนี้ใช่ไหม you ก็จะเรียกเขาเขาจะคิดหนึ่งเพลงเพลงละยี่สิบห้าเหรียญพอเพลงหนึ่งจบถ้าขึ้นเพลงที่สองเพิ่มอีกยี่สิบห้าเหรียญ
อ่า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 ชอบอีชัยแล้วเออ เออ
และสมมติคนนี้หล่อมากปุ๊บอ่ะก็จะเข้ากับห้องกันกับ you พอเข้าเสร็จปุ๊บมันจะเป็นบล็อกนี้แล้วเขาจะปิดม่าน
อ่าอ่าคนนี้อ่ะ อ่าอ่าอ่า อ่า เออ
นี่เป็นลูกค้าปุ๊บอ่ะสมมติเข้ามาปุ๊บคุณ
อีชัยเป็นลูกค้าไงล่ะ
you book me แล้วเหรอ
อ่าอ่า
you book me ปุ๊บอ่ะแล้วก็
เจ้าเจ้า
เราเข้ามาปุ๊บปิดม่านปุ๊บรอจังหวะเพลงขึ้นปุ๊บเราก็เริ่มเลย
ดึม
เริ่มเลย
ดึมดึมดึม
อย่างนี้เลย
ดึมดึม
ไซส์เต้น
ดึมดึม
ไอคนเนี้ยเราอะในฐานะลูกค้า ทำอะไรไม่ได้นะเขาทำเราได้แต่เราทำเขาไม่ได้ผิดกฎหมาย
เอ้า
หรอถ้าถ้ามือแบบอาจ
อาจจะแตะได้แต่ไปล้วงไปควักไปไม่ได้ เพราะเขาเป็น strippers เขาไม่ใช่เป็นขายบริการ
เขาไม่ใช่ sex worker
เขาใช้ร่างกายเขาในการ entertainment กูชอบคนหนึ่งกูก็เลยเอามาเลยเพลงละยี่สิบห้าเหรียญกูไปครั้งแรก
เออ
อ่ะเต็มที่สามเพลงสามเพลงก็สิบห้านาทีแล้วนะ
เออ เออ เอ อเยอะแล้วแหละ
เออโอเคสามเพลงไม่เป็นไรหรอกไม่ถึงร้อยเหรียญกูโดนไปห้าร้อยเหรียญอะ
โอ้ ห้าร้อยเหรียญอันนี้คือกายเขาเต้นยันเช้าเลยเหรอคะ
เพลงจบ อีเพลงจบว้ายไหว เหมือนเพลงขึ้นท่อนฮุกเอาจบแล้วแล้วก็ไปต่ออ้าวโอเควันหมอสองอ่ะหมอสองหมอสองมาทั้งอัลบั้มเลยกูอะ
สิ่งหนึ่งข้อที่ควรต้องเตือนเลยสำหรับคนที่ไปเที่ยวบาร์โฮสใหม่ๆ
ไปเหอะไปเหอะ
<laughs> อันนี้ไม่ใช่คำเตือนค่ะ
คำเตือนคือแยกให้ออกว่าเนี่ยคือเสพหรือสุขเพราะถ้าเกิดมันสุขจริงๆอ่ะมันจะมี limit ของมัน
ค่ะ
เราจะรู้ว่าอุ๊ยอันนี้มันสนุกจังเลยอ่ะอุ๊ยแต่เงินหมดแล้วพอกลับบ้านดีกว่าอันนี้คือสุข
อืม
แต่ถ้าเกิดเราเสพอ่ะมึงออกอ่อนอีกหรือกูต้องไปขอยืมใครมาเปย์เขาอีกวะเดี๋ยวเขาจะหายไปจากกูอันนี้มันเริ่มไม่สุขแล้ว
สนุก enjoy พอ
ซึ่งมันไม่ใช่ให้กับบาร์โฮสนะครับมันต้องกับทุกสิ่งทุกอย่างในการดำรงชีวิตเลย
ค่ะ สมกับที่บวชมาสิบแปดวันนะคะสมแล้ว
ใช่ ใช่แต่คุณเริ่มไม่สมกับที่บวชมาสิบแปดปีแล้ว
โพส แย่งซีน